สวัสดีค่ะวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเลืองนกทาวัดป่าจันทวนารามเทศบาลตำบลห้องแสงผู้นำชุมชนและชาวตำบลห้องแสงอำเภอเลืองนกทาจังหวัดยโสธรร่วมกิจกรรม โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษในพื้นที่บ้านห้องแซงใต้หมู่11ตำบลห้องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธร ครับวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่จัง,จงวหวัดยะโสธรได้บูดาการการทําง,งานร่วมกันกับทุกภาคส่วนเกี่ยวกับตําบลสารประเทศดีเด่นดังจังหวัดโดยให้มีการรณรงค์ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักโดยใช้พื้นที่ตําบลห้องแสงครับบ้านห้องแสงใต้แล้วก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทางอําเภอลงนักขาโดยการนําท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีตําบลห้องแสงพร้อมคณะผู้บริหารและพร้อมผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็กลุ่มองค์กรสตรีนะครับได้มาร่วมการปลูกพืชผักนะครับไม้ผลนะครับสนุนกินได้ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับคนในพื้นที่แล้วก็เป็นตำบลต้นแบบดีเด่นของจังหวัดยะโสธรในเรื่องของตำบ,บสะลสารทาเทศต้นแบบซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอจ้าว,วาดวัดจันทวนาราม คับบ้านห้องแสง,งนี้นะครับก็ได้มีการปลูกบนถนนสายหลักของหมู่บ้านความยาวประมาณ2กิโลเมตรเคิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่สร้างกระแสให้พี่น้องในพื้นที่ไ,ได้ให้ความสมําคัญในเรื่องปาาท้องเพราะว่าพืชผกที่เราปลูกเองเราดูแลเองมีความปลอดภัยในการบริโภคป่าให้ ทางพี่น้องพื้นที่หมู่บ้านชุมชนตำบลอื่นได้รุนแรงส่งเสริมให้มีการปลรูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เป็นวัฒนธรรมนะครับให้มีถน,นนกินได้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับซึ่งวันนี้ทางจังหวัดยะโสธรก็ได้มีการคึกวัดในพื้นที่ตำบลห้องแสงอำเภอลงนกทาครับ